สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับสำหรับในหวยลาวนะครับลาวพัฒนานี่ออก ห้าเก้า นะครับเนาะอ่ะ ห้าเก้า ตรงๆก็นำสูตรนี้ไปใช้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับ ถ้างวดใดออก ห้าเก้า เนี่ยก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะอ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ซึ่งก็มีในเลขที่ออก ห้าเก้า นะครับ ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะก็จะไปเอาในงวดที่ ห้าเก้า มาเลยนะครับ ก็จะเป็นในที่ในสามงวดล่าสุดเนาะ สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ห้า เก้า นะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีออก ห้าเก้า เหมือนกันแล้วก็จะเป็นในที่ใน หกศูนย์ หกศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า อ่ะอันนี้ออกบนเหมือนกันเลยนะครับ ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า นะถัดมาเป็น สอง สอง เจ็ด หก แปด ศูนย์ สี่ นะครับอ่านี่แหละนะครับที่ออก ห้าเก้า ไปก่อนหน้านี้ก็มีออก ห้าเก้า นะครับ ออก ห้าเก้า ล่างเนาะก็จะเป็นที่ใน เก้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ถัดมาก็จะเป็นในที่ ศูนย์ เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับอืมแปดมี แปด กับ สี่ เนาะอ่าล่าสุดจะมี แปด กับ สี่ ไหมนะครับ ถัดไปอีกนะฮะเป็น ห้าเก้า ล่าง ห้าเก้า ล่างเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในที่ใน แปด สี่ แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด หก นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน ห้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะครับเนาะอ่ะก็ออกนะครับ ห้าเก้า นี่ออกล่างเยอะนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นใน ห้าเก้า อ่ารอบนี้ออกบนแล้วนะครับ ออก ศูนย์ ห้าเก้า เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนในช่วงล่าสุดนะฮะออกไปที่ เจ็ด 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 สอง ศูนย์ ห้าเก้า นี่นะฮะออก ศูนย์ ห้าเก้า เหมือนกันเลยนะครับเนาะถัดมานี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด สาม นะครับนี่จะออกเหมือนกันกับในงวดนี้ไหมนะครับ แล้วก็ในช่วงอีกแค่ช่วงหนึ่งเนาะช่วงสุดท้ายนะครับ ที่ออก ห้าเก้า ก็ออก ห้าเก้า บนนะครับ ก็จะเป็นในที่ใน หกห้า หก ห้า แปด สี่ ห้า เก้า นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ในหก สี่ หก นะครับหนึ่ง ห้า สอง หนึ่งนะครับนี่แหละนะครับก็จะเป็นในเลขที่ออกห้าเก้าตรงๆแล้วก็ออกได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็ต้องนำนะครับสูตรนี้มาใช้เนาะก็ขอให้เดินดีนะครับเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับซึ่งเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับ เท่าที่ดูแบบนี้แล้วสี่เด่นสี่เด่นแปด เนาะอืมสี่แปดก็น่าสนใจนะครับ อ่ะถ้าดูในเจาะลึกเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยว งวดนี้นะครับสูตรนี้ก็คือจะจับบวกกันนะครับก็จะได้ในตัวเด่นสองตัวนะครับสองตัวจะมาหนึ่งตัวนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวก็คือนำตัวนี้บวกกันแล้วก็ หกศูนย์อ่าลดแต้มนะครับ จับหลักแสน หลักหมื่นหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย ในงวดที่ออกห้าเก้านะครับจับมาบวกกันแล้วก็ลดแต้มนะครับแต่ตรงนี้เนาะก็จะได้นะครับในที่ในหกบวกกับศูนย์ได้หก หกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งบวกกับเก้านี่ก็จะได้ศูนย์ ลดแต้มมาก็จะเป็นเก้านี่ก็มาศูนย์ ช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เก้าบวกกันกับสองได้สิบเอ็ดเนาะมาบวกกับหนึ่งได้สอง สองบวกกับห้าก็จะได้เจ็ด ลดแต้มมาก็จะเป็นหกนะครับนี่ก็มาหกมาเจ็ดมาบนมาล่างเลย ช่วงนี้เหมือนกันนะครับที่ออกห้า เก้า ห้า ห้า เก้านะครับเนาะจะบวกเหมือนกันนะครับแปดบวกกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกกับเจ็ดได้เก้า เก้าบวกกับหกนี่ก็จะเป็นห้า ลดแต้มมาก็จะเป็นสี่ก็มาห้า นี่แหละนะครับถ้าเลขออกห้าเก้าจับบวกกันแบบนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักสิบหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกกับห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ก็ลดแต้มก็จะเป็นเจ็ดนี่ก็มาเจ็ดนะครับสังเกตว่ามาในหลักสิบนะครับ สิบมาในหลักสิบบนสิบบนสิบบนล่าสุดนะครับอ่ะจะมาในหลักสิบไหมหกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ด เนาะแล้วก็หนึ่ง หนึ่งบวกกันกับห้าเป็นหก หกบวกกับเก้าเป็นห้า นะครับลดแต้มมาก็จะเป็นสี่อ่ารอบนี้ก็ไม่ได้มาในหลักสิบแต่ก็ยังมาในบนนะครับก็ถ้าตรงนี้ก็คือเป็นหลักร้อย ก็แสดงว่าในช่วงล่าสุดเนี่ยนะครับหลักแสนหลักหมื่นสามบวกกับสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับห้าเป็นสิบสอง สองบวกกับนะครับสองบวกเก้าเป็นหนึ่งเนาะ ลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ นะครับเนาะเนี่ยก็ศูนย์กับหนึ่งนะครับก็แสดงว่าเด่นบน นะครับอาจจะไปออกหลักร้อยหรือหลักสิบนะครับสมาชิกก็นำไปพิจารณากันนะครับซึ่งได้ในตัวเด่นสองตัวนี้แล้วนะครับตัวที่จะมาจับเลยเนี่ยก็จะนำนะครับนำในหลักพัน หลักพันนะครับหลักพันก็จะเป็นในที่งวดนี้หลักพันก็คือหนึ่ง งวดนี้หลักพันก็คือห้า อ่าหลักพันนำหลักพัน อ่าหลักพันไปเพิ่มแต้มอันนี้งวดนี้ก็คือห้าหลักพัน อันนี้ก็เป็นห้าหลักพัน อันนี้หลักพันก็จะเป็นสอง ก็คือเอาหลักพันงวดที่ออกห้าเก้านะครับนี้หลักพันก็จะเป็นแปด หลักพันไปทำอะไรนะครับอ่าล่าสุดหลักพันก็คือห้า นะครับ หลักพันไปเพิ่มแต้มห้าก็จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัดไปเดี๋ยวมันเยอะนะครับก็จะได้เด่นสี่ตัวมาจับกับในตัวนี้ ลองดูลองลองดูในช่วงนี้นะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัดหนึ่งไปนะครับเก้ากับศูนย์มาจับกันกับสอง สาม สี่ ห้านะครับก็ได้ศูนย์ ศูนย์ สี่นี่ก็มาบน อันนี้เหมือนกันนะครับเนาะได้ห้าตัดห้าไป นะครับเพิ่มไปหก เจ็ด แปด เก้า หกกับเจ็ดมาจับกันกับหก เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด มาบน อันนี้เหมือนกันนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับตัดห้าไปนะเดี๋ยวมันจะเยอะ สี่กับห้ามาจับกันกับหก เจ็ด แปด เก้านะครับก็จะได้ที่ในห้า หกก็มาบน อันนี้เหมือนกันนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก ตัดไปนะครับจับคู่ผลออกเจ็ด สามนี่เจ็ด สามก็มาบน อันนี้เหมือนกันนะครับแปดตัดไปเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผลออกห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง มาล่างในรอบนี้นะครับก็ถ้าจับไปบนนี่อ่ะเนี่ยมีมีห้าสองอยู่เนาะเนี่ยก็มาบนอยู่ นะครับ ล่าสุดนะครับอ่าก็จับคู่กันไปเนาะตรงนี้ก็ต้องเป็นในหลักสิบนะครับศูนย์แล้วก็ หนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับหนึ่งก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง เก้า นะครับ บนนะครับเน้นเน้นบนไปหรืออาจจะมาในตรงๆนะครับหรืออาจจะเป็นตัวโต๊ดก็ได้นะครับก็นำไปจับแล้วกันนะครับ บนตรงๆเนาะใส่บนตรงๆไว้ก่อนนะครับสลับในลาวพัฒนาเนาะวันที่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ ก็นำไปจับกันนะครับชอบตัวไหนถ้ามันเยอะไปก็ชอบเด่นศูนย์หรือเด่นหนึ่งนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็เป็นได้นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับในเลขที่ออกห้าเก้านำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้ใช้ได้เดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับนั่นแหละเน้นบนบนเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับมันก็มาบนทุกๆงวดนะมันจะเหมือนกันในงวดนี้ไหมศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ตรงๆเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ศูนย์ ห้า เก้า ตรงๆเหมือนกันนะถัดมาออกสี่ เก้า เจ็ด สาม นะครับจะออกเหมือนในงวดนี้ไหมถ้าไม่ออกมันก็สลับกันอยู่ในนี้นะอาจเป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม อาจจะเป็นเจ็ด เก้าหรือเป็นเจ็ด สี่หรือเจ็ด หนึ่ง สามอาจจะเป็นสาม เก้าหรือสาม สี่ก็ได้อาจจะสลับวนในตรงนี้เพราะมันออกคล้ายๆกันนะครับอ่ะลาวห้าเก้าตรงๆนะก็ขอให้สูตรนี้เดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ